เพื่อนครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้พามาชมสวนผักลูกๆนักเรียนนะครับ ที่เขาทำแปลงผักนะครับไปทำตรงนี้ทุกปีนะครับปีนี้ก็ทำแล้วเริ่มปลูกแล้วนะครับ ผม มาดูครับว่าผักเขาขึ้นหรือยังนะครับ ผม ส่วนด้านล่างนั่นข้างนั้นเป็นเรือนเพาะเห็ดของผมนะครับ หลังที่สองตอนนี้ยังไม่ได้เอาเห็ดมาลงเพราะว่าเชื้อที่เราไปซื้อนั้นมันยังไม่เต็มนะครับเขาบอกสิ้นเดือนให้ไปรับนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้มาดูผักก่อน <laughs> มาเบิ่งผักนิดหน่อยก่อนครับ ผม รั้วอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมโดยรวมนะครับมาดูโดยรวมนะครับ
นะครับ
อ่าลูกๆนักเรียนนะครับเขาทำกัน ก็มีนักการช่วยนะครับทำรั้วทำอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ปลูกผักแล้วนะครับ จะเห็นว่าผักนั้นเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ในแปลงนะครับหลายๆแปลงนะครับ ตอนนี้ยังคลุมด้วยฟางอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เม็ดผักขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหแน่นเลยนะครับ แต่ยังมองไม่ออกว่าเป็นผักอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขามาติดป้ายใส่นะครับ ผม เดี๋ยวเดินไปดูอีกนะครับ นู่นนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นต้นผักกาดนะครับ ผักกาดตรงนี้ก็กำลังขึ้นแล้วนะครับ มีปุ๋ยมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่ออาหารกลางวันนะครับ สนับสนุน เนี่ยต้นพริกนะครับมีต้นพริกด้วย อันนั้นเป็นผักกาดนะครับ มีผักกาดแล้วก็เป็นผัก ออกสีม่วงๆนะน่าจะเป็นผักทาง เป็นผักกาดทางต่างชาตินะครับ ทางฝรั่งสายพันธุ์ฝรั่งด้วยนะครับ มีหลายต้นทีเดียวนะครับ แล้วก็มีมังหุงครับพี่น้องมะละกอนะครับมะละกออยู่สองต้นนะครับ เป็นลูกพ่อได้ตำครับพ่อได้ตำเที่ยงนะครับ ผมนี่ครับผักกาดครับ เขาเพิ่งจะลงปลูกนะครับ ได้สามสี่วัน มีผักสลัดนะครับ สลัดแก้วสลัดอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวก็งามนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยสักหน่อยก็ได้เรื่องกำลังขึ้นติดแล้วครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับก็ยาวประมาณยี่สิบเมตรกว้างประมาณแปดเมตรนะครับสำหรับสวนสวนสวนการเกษตรลูกๆนะครับ ของนักเรียนเรานะครับ ก็จะมีแปลงผักที่ค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับ ใช้อิฐบล็อกทำเป็นแปลงยาวประมาณสี่เมตรนะครับ กว้างหกสิบเซนนะครับก็เอาไว้ปลูกหน้าหนาวนี่แหละครับ หน้าหนาวนี่ก็ได้กินทุกปีนะครับ นี่ครับดอกแครออกดอกครับใส่นึ่งปลานึ่งอะไรได้เลยแคบ้านเนาะแคบ้านนะครับเนี่ยเรือนเพาะเห็ดของผมนะครับเรือนนี้มีเห็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมอันนี้ดูผักก่อนนะครับผักงามๆเลยนะครับกำลังงาม ก็มีอ่างนะครับ อ่างไว้ใส่น้ำรดผักอยู่สองใบนะครับ มันจะมีบัวด้วยนะครับ ก็ต่อน้ำสายยางมาใส่นะครับ ก็เพื่อความสะดวกกับลูกๆนะครับ เวลาเขาจะกลับบ้านตอนเย็นเขาก็มาลดนะครับ มาลดเสาร์อาทิตย์ก็มาลด นะครับ เดี๋ยวไปดูโรงเรือนหลังใหม่นะครับ ตอนนี้รอรอ นะครับ รอเห็ดมาลงอยู่นะครับ ไปดูกันนะครับ ไปไปดูกันครับผม นี่ครับโรงเรือนเห็ดหลังใหม่ของผมนะครับ คลุมด้วยผ้ายางนะครับผ้ายางคลุมเห็ดโดยเฉพาะแล้วก็ ด้านบนสุดก็คลุมด้วยสแลนสีดำนะครับสแลนสีดำผมไปดูงานมาแล้วครับ ไปดูที่ร้านเอ่อที่เขาทำเห็ดขายโดยตรงเลยนะครับ เขาทำประมาณนี้นะครับ ผมก็มาให้นักการภารโรงทำอย่างสวยเลยครับ เดี๋ยว นี่ครับ ประตูก็โอเคนะครับ มีฝีมือดีมากนะครับ นักการผม อ่าอ๋อยึดไว้ด้วยเชือกอยู่ ล็อกประตูนะครับนี่ทำเดือยไว้ เดี๋ยวลองเปิดดูข้างในครับว่าพร้อมจะลงเห็ดหรือยัง ว้าวทำดีมากเลยนะครับ นี่ครับนักการทำพร้อมเลยนะครับ สวยด้วยดูแล้วแข็งแรงนะครับ แข็งแรงน่าจะใช้ได้หลายปี นี่ครับ ยกพื้นขึ้นมาจากพื้นดิน นะครับ กว้างก็หกเมตรนะครับอ่ายาวหกเมตรนะครับ กว้างสี่เมตร นะครับสามสามเมตรกว่าสามเมตรห้าสิบประมาณนี้เกือบสี่เมตร นี่ครับ จะเห็นได้ว่ามีผ้ายางคลุมเห็ดสีขาวอยู่ ตอนนี้รอเชื้อเห็ดนะครับ เชื้อเห็ดสิ้นเดือนนี่แหละ จะเอามาลงนะครับ วัสดุที่ใช้ทำก็เป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ธรรมดา นะครับ ตรงนี้ก็วางก้อนเห็ดก็จะแข็งแรงหน่อย ก็จะมี ไม้หนุนอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นท่อนไม้ ก็เป็นเศษไม้ที่เราตัดลงมาทำเนี่ยเราใช้ไม้ที่มีอยู่ในโรงเรียนนะครับ เป็นไม้ยูคานะครับ เป็นไม้ยูคา ต้นยูคาที่เราปลูกทิ้งไว้นะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับนี่ นี่ครับ นักการเรามีฝีมือมากนะครับ ใช้ลวดมัด นะครับ ส่วนไม้ไผ่ก็ผ่าครึ่งแล้วก็ตอกตะปู โอ้โห ดูแล้วโอเคเลยครับ เก๋มากเลย ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ท่านเคยเป็นช่างนะครับ ไปทำงานต่างประเทศหลายปี โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย อาตุ๋ยนะครับนักการของผม นี่ครับ ประตูก็ใช้ได้เลย แจ๋วเลยนะครับ นี่ครับโรงเรือนโรงที่สอง อยู่ใกล้กันนะครับ เราพยายามเอามาจัดให้มันเป็นหมวดหมู่ให้มันอยู่ด้านเดียวกัน สำหรับกลุ่มเกษตรพอเพียงของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปก็จะพาไปเดินนะครับ เดินไปดู โรงเห็ดหลังเก่าที่มีเห็ดแล้วนะครับ เก็บทุกวันนะครับ ขายสร้างรายได้ให้กับ นักเรียนนะครับ เป็นกองทุนอาหารกลางวันนะครับ ดอกเบี้ยอาหารกลางวัน ได้ทุกวันวันละหลายกิโลนะครับ กิโลละห้าสิบบาทนะครับผม นี่ครับ แต่ว่ายังไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเราได้เพิ่งมาสี่ร้อยก้อนมันก่อนนะครับ เชื้อเห็ดยังไม่เดินเต็มตรงที่ร้านที่เขาขายก้อนเห็ด ก็เลยเอามาลงก่อนนะครับ อ่า นี่ครับเห็ดก็ยังออกอยู่ นะครับ เก็บไปทุกวันก็ยังออกนะครับนี่ นี่ครับ เห็ดนางรมของผมนะครับอุ้ยออกสวยงามเลย อากาศเย็นๆแบบนี้เขาชอบเลยครับ ทางนี้อากาศเย็นเริ่มหนาวแล้วนะครับ นี่ครับโอ้ พรุ่งนี้เช้าก็เก็บได้อีกนะครับ กลุ่มนี้ นี่ครับเพื่อนๆ เด็กๆชอบเลยนะครับ เด็กๆเราได้มีโอกาสมาทำแบบนี้นะครับ ได้เก็บเห็ดได้อะไรทุกวันตัดเห็ด ออกอืมนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆคักบอครับคักบอ นี่ครับ หลังจากที่เปิดนะครับ ผมเปิด เปิดจุกเปิด ขวดเชื้อเห็ดแล้วมันก็ออกนะครับ ออกกันดีทีเดียวเลย อืมดอก สิบยี่สิบดอกเลยนะครับนี่ครับ อยู่ในถุงเดียวนะครับ อันนี้ดอกเบ้อเร่อเลยดอกใหญ่ <laughs> ดอกใหญ่มากหนาตุบเลยนะครับ โอ้นะครับออกเกือบทุกถุงนะครับ แหล่งผลิตใช้ได้เลยนะครับ แหล่งผลิตใช้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวต้องเอามาลงอีกพันหกนะครับ เพราะว่า ในโครงการของเรานั้นสองพันก้อนนะครับอันนี้ได้มาสี่ร้อยแล้ว มันจะเก็บขายกันสนุกนะครับผมชาวบ้านก็ช่วยซื้อนะต้องขอบคุณนะครับ ผู้ปกครองนักเรียน ช่วยโรงเรียนนะครับ คุณครูมั่งชาวบ้านมั่งนะครับ แล้วก็เพื่อนต่างโรงเรียนมั่งนะครับ ก็ช่วยซื้อไปประกอบอาหารทำอาหารกลางวันให้เด็ก นี่ครับโอ้ยนี่ก็กำลังออกเลยครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว งามๆครับงามๆเลย นี่เลย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสวนเกษตรโรงเรียนนะครับบ้านวังประเสริมของเรานะครับ ก็มีทั้งเห็ดทั้งผักกำลังปลูกนะครับ ก็เป็นการปลูกฝังนะครับ จิตสำนึก ในการ ให้เด็กนั้นได้ช่วยเหลือตัวเองได้พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะครับ เวลาเขาโตขึ้นนะครับ เป็นทักษะชีวิตครับ ให้เอาชีวิตรอดอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ในสังคมชนบทบ้านเรานะครับ เพราะว่า มีที่ดินมีดินมีอะไรก็อย่าปล่อยให้มันว่างเปล่านะครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับ ผู้ที่มารับชมรับฟังนะครับ เรื่องราวดีๆนะครับ ของโรงเรียนของเรานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไปพร้อมกับนี่แหละฮะ แปลงเห็ดแปลง ผักนะครับ สวัสดีครับผม